เอาละครับก็วันนี้เป็นวันที่จักรพรรดิเด็ก UR เข้านะครับ เป็นวันแรกเลยนะ ก็ตอนนี้ผมอยู่อันดับรามประลองอยู่ที่ 208 นะ นี่ก็ไม่ได้ดันเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากได้จักรพรรดิเด็กจะไปได้สักแค่ไหน โอเคครับก็ <coughs> นี่นะ ไอ้จักรพรรดิเด็กนะ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ 130 ใบนะ อันนี้ต้องการแค่หินพัฒนา 2 อันก็ทำตัว UR ได้นะ หรือไม่ก็ถ้าได้ลูกแก้วมาผมก็จะทำจักรพรรดิเด็กได้นะ นี่นะ ตัวดำไปอยู่ 135 ใบนะ แต่ยังซื้อไม่หมดนะ ก็ยังไม่พอสำหรับการันตีนะ เดี๋ยวใช้ดวงเอา แต่ถึงไม่ได้ลูกแก้วจักรพรรดิเด็กมาก็สามารถทำได้นะสำหรับตัว UR นะ เอาละครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ไปสุ่มกันเลยดีกว่า โอเคก็นี่นะตู้จักรพรรดิเด็ก ตอนนี้มี 135 ใบ เอาละครับก็กดไปนะ 10 ใบแรก อันนี้ก็จะกดข้ามไปนะ เพื่อเป็นการช้านะ เพราะพวกหินพัฒนากับลูกแก้วมันไม่จำเป็นต้องเสียงสีทอง 10 ใบแรกก็เกลือนะ อันนี้ก็ 10 ใบที่2นะ แล้วก็ข้ามไปเหมือนเดิมนะ โอเคครับก็ เดี๋ยวมาดูของรางวัลกันก่อนเลยนะ สำหรับรางวัลก็ ประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรดีนอกจากพวก ลูกแก้วกับหินปลุกตื่นนะ เอาเขาก็กดไปอีก 10 ใบนะ นี้โลที่ 30 นะ รอบนี้ก็กด ชาร์จไปนะ นี่แสงสีม่วงนะ โอเคครับก็ อันนี้ก็เกลือนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ กดไป 10 ใบนะ อันนี้ใบที่ 40 นะ ครับก็ช้าไปนะ นี่แสงสีม่วงกันนะ โอเคครับก็เกลือกันนะ ต่อไปก็เป็นใบที่ 50 นะ อันนี้เราก็จะกดข้ามเลยนะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะ โอเคก็ 50 ใบผ่านไปนะ อันนี้ใบที่ 60 นะ เราก็จะกดข้ามไปนะ โอเคก็ได้เป็นซูเปอร์ดาร์คชายนะสำหรับช่วงสุ่มก็อาจจะน่าเบื่อไปหน่อยนะครับ ก็สามารถกดกอไปดูได้นะตอนทำ โอเคครับก็ได้หินพัฒนามานะ เพราะว่ายังไงคลิปนี้ก็ได้ตัว UR นะ เพราะมีกล่องเลือกลูกแก้วปลุกตื่นอยู่นะ แล้วก็หินอีก2ลูก ก็สามารถทำได้นะในคลิปนี้ แต่นี้แค่มาลุ้นหาจักรพรรดิเด็กนะ อาจจะได้ทำจักรพรรดิเด็ก เพราะเป็นตัวคอที่โกงที่สุดในเกมนะตอนนี้นะ นี่ก็ผ่านไป70ใบนะ ต่อไปอีก10ใบนะ โอเคก็ข้ามไปนะ โอเคครับก็ใช้ไปทั้งหมด80ใบนะสำหรับจักรพรรดิเด็ก จัดว่าดวงดีมากๆนะ ไม่ถึง100ใบ ได้ทั้งลูกแก้วทั้งหินปลุกตื่น ตอนนี้หินมี4หินครบแล้วนะ แล้วก็บวกกับได้ลูกแก้วมาอีกนะ ก็สามารถทำจักรพรรดิเด็กได้นะตอนนี้ โอเคก็รับเลยนะ นี่ค้างนิดหน่อยนะ โอเคก็ใช้แค่80ใบนะสำหรับจักรพรรดิเด็กตัวนี้ ผมขอ นี่นะ ยังเหลือพวกลูกแก้วอยู่อีกหนึ่งนะที่ได้มาจากกงล้อนะ แล้วเราก็เลือกไปนะหินพัฒนาฮีโร่ตรงนี้นะครับก็เลือกไป2หินเลยนะตอนนี้ผมก็พร้อมทำจักรพรรดิเด็ก UR นะ นี่นะ มีครบหมดแล้วนะ โอเคก็เข้าไปสู่ไฮไลท์ทีเด็ดสำคัญเลยของคลิปนี้นะ คือการทำจักรพรรดิเด็ก UR ครับ ก็นี่นะ เอาละครับก็เปิดภาพแรกไว้นะ บวกมา 3,800 ค่าพลัง ภาพที่2บวกมาอีก 3,800 นะ แล้วก็ภาพที่3นะ บวกอีก 3,891 นะ ส่วนภาพที่4ก็บวกอีก 3,891 นะ แล้วก็ทำการปลุกตื่นไปนะครับผม โอเคก็ปลุกตื่นแล้วนะครับก็สำหรับตัวจักรพรรดิเด็กก็ได้มานะ เป็นตัว UR ตัวแรกของตั้งแต่ที่เล่นมานะสำหรับเกมนี้ ก็เป็นตัวที่ดีที่สุดเลยณตอนนี้นะ โอเคครับก็ตอนนี้เราก็ได้จักรพรรดิเด็ก UR มานะ เดี๋ยวก็ไปเข้าทีมกันเลยก่อนนะสำหรับตัวจักรพรรดิเด็ก UR ของเรานะครับก็หาไปนะเคฟก็หาไม่เจอนะใส่ต้องรีนะเดี๋ยวกดออกก่อนนะแล้วก็เข้าไปใหม่นะนี่นะตัวจักรพรรดิเด็ก UR ของเรานะ นี่ขนาดยังไม่ได้ปั้นเลยนะ ตอนนี้ก็ค่าพลัง 173,681 แล้วนะ ก็เยอะกว่าหลายๆตัวในทีมผมเลยนะ เดี๋ยวก็ใส่เข้าไปนะ แทนปู่บอมนะ นี่นะ ค่าพลังก็มากกว่าปู่บอมอีกนะ ขนาดยังไม่ได้ปั้นอะไรเลยนะแล้วก็ ทีมเราก็จะใช้เป็นคอจักรพรรดิเด็กแทนนะ สำหรับ ulti ก็ บวก 900% ของพลังโจมตีนะเดี๋ยวผมจะใส่เป็น damage นะ โอเคก็ สำหรับจักรพรรดิเด็กก็ใช้ได้ทั้ง damage ทั้งถึกนะ แล้วแต่นะ เดี๋ยวเราอัพอันนี้ให้ตันก่อนนะ วันนี้ทรัพยากรก็ดองมาแค่นี้นะ ได้แค่เวล55นะ โอเคก็อัพเสร็จแล้วนะแล้วก็ตีบวกต่อนะ ก็ตีได้แค่2ดาวนะ ว่าไม่มีอาวุธเฉพาะนะ โอเคก็ นี่นะตีบวกนี้ต่อนะ อีก2ดาวนะ ก็ อัพเลยนะอันนี้ทรัพยากรจะเยอะกว่าอาวุธนิดนึงนะ ก็น่าจะได้ประมาณ เวล60นะ โอเคก็ได้ถึงเวล61เลยนะ เดี๋ยวกดตีบวกไปแล้วนะ บวกอีก 6,500 นะค่าพลังและอันนี้ก็จะใส่เป็นอุปกรณ์ เซตโจมตีกันนะ ใส่ไปนะ นี่ก็เดี๋ยวไปโยกจากตัวพวกนี้นะ เดี๋ยวเอาของ เจ้าเกลวินไปนะ แต่ละของทองนะ เดี๋ยวขอตัวไปจัดของไปนะ โอเคครับตอนนี้ก็ปั้นมาได้สักพักหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ก็ขาดของทำ3ดาวนะ ก็ เดี๋ยวไปหาเศษชิ้นส่วนจากพระเด็กกันนะ แล้วก็นี่นะมีกิจกรรมใหม่นะ เป็นอั่งเปานะอยู่ดาว ก็อยู่ตรงนี้นะ ล็อกอิน7วันได้วันละ888เพชรเลยนะ ก็ ดีมากๆเลยนะสามารถเอามายัดกิจกรรม G4 ได้นะ สำหรับกิจกรรม G4 ผมก็ เอานะแต่ว่าไม่ได้เอามาทำ G4 นะ แต่จะเอามาทำตัวอื่นแทนนะ ก็จะเอาหินพัฒนามาทำพวกเกลวินนะ เพราะว่า G4 ก็เป็นสายเทคนิคเหมือนกับจักรพรรดิเด็กนะ แล้วก็ กิจกรรมมันต้อง อันนี้นะสุ่มอันนี้ถึงจะได้ชิ้นส่วนมาทำ3ดาวนะ เดี๋ยวสุ่มไปนะ โอเคก็มี rate up แล้วนะสำหรับการอัพดาวตู้นี้นะ ก็สุ่มไปนะ เอาละครับตอนนี้ผมก็ปั้นมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะ ค่าพลังก็อยู่ที่ 290,000นะสำหรับจักรพรรดิเด็ก แล้วก็ นี่นะ มีอันนี้อยู่40เศษนะ แล้วก็ได้อาวุธนะเพิ่ม HP 5% แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ได้ใช้นะสำหรับจักรพรรดิเด็ก HP 5% ก็ถือว่าดีอยู่นะ ก็จะว่าดีมากๆเลย แล้วก็เอาไปใส่กันเลยนะ สำหรับ เจ้าตา เอ็ดการ์ดนะ เดี๋ยวก็นี่นะ การ์ดบัฟ ใส่ไปนะ สำหรับตาการ์ดฮีโร่นะ เพิ่ม HP 5% นะ แล้วก็ตีบวกนะ นี่ดัดแปลง ใช้ให้ทรัพยากรหมดเลยนะ โอเคก็เอาไปเท่านี้ก่อนนะ ค่าพลังจากพระเด็กก็อยู่ที่ 300,000นะ เดี๋ยวผมก็เอาไว้ไปปั้นต่อนะ ตอนนี้ก็เวลา 7:29 น.นะ เดี๋ยว นี่นะรับนี้ก่อน กดผิด แล้วก็ นี่นะรับอันนี้ก่อนนะได้มา5เศษนะ แล้วก็รับไปนะ แล้วเดี๋ยว ปั้นมันขึ้น3ดาวก่อนนะ นี่นะ แล้วก็ปลดขีดจำกัดไปนะบวกอีก 10,000นะค่าพลัง ก็ไปที่ปลุกเตือนนะ ก็จะกดพัฒนาไปนะ แล้วก็พัฒนาเสร็จนะ ขาดเศษม่วงนะ3เศษ ต้องไปลงฝึกขั้นพิเศษนะ เดี๋ยวรับอันนี้ก่อนนะได้มือ5เศษ เป็นเศษสีเหลืองนะ แล้วก็เปิดใช้อันนี้นะทักษะ อันนี้ก็มีถุงอันนี้อยู่นะ เดี๋ยวใช้ทั้งหมดเลยนะสูงสุด400อ่ะ แล้วก็กดใช้ไปนะ อัพไปเลย ลองอัพให้สุดเลยนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ปั้นสุดเลยมากนะ เดี๋ยวไปเจอคลิป คราวหน้านะ เดี๋ยวขอตัวไปปั้นก่อนนะ โอเคก็ เดี๋ยวพาไปทดลอง ความเก่งของจักรพรรดิเด็กนะสำหรับคอจักรพรรดิเด็ก ใน ลานประลอง นี่นะลานประลองสำหรับอันดับลานประลองตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ท็อป208นะอันนี้คือไม่ได้เล่นเลยนะ โอเคก็ใส่แทนปู่บอมไปนะ แล้วก็ กดท้าสู้เลยนะ เก็บก็ ฝั่งนั้นค่าพลังเยอะกว่าเรานะ ฝั่งนั้นเขาค่าพลังเยอะกว่าเรา100,000นะ แต่ว่าเรามีตัว UR นะ แล้วก็ฝั่งนั้นเปิดก่อนเราทั้งตี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้ไม่จำเป็นต้องสนเรื่องความเร็วนะ เพราะว่าถึงฝั่งนั้นเปิดก่อนก็ตีเราไม่เข้าอยู่ดีนะ ก็เน้นความแรงความถึกเลยนะเวต้านี่ นี่นะบาคุซังสับมาก็ไม่เข้านะ เลือดไม่ลดสักหน่วยนะ ก็เต็มหลอดกันอยู่นะ เดี๋ยวก็ของเราก็โซดิกฝังไปนะนี่โซดิกผมก็ไม่ค่อยได้ปั้นนะ เลยเบาไปหน่อยนะ ก็ เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมก็คงต้องไปปั้นทีมเพิ่มนะ คือเข้ามาทำ quest อย่างเดียวเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ นี่นะ ก็ฝั่งนั้นก็ตีเราไม่เข้าเลยนะ นี่ damage เด็กแค่400,000เองนะ ยังปั้นไม่สุดเท่าไหร่ ตอนนี้ฝั่งนั้นโล่สีฟ้าก็ ไล่หล่อไปนะส่วนโล่สีม่วงฝั่งเราก็ยังเต็มเปี่ยมอยู่เลยนะ ก็เหนือชั้นกว่ามากๆเลยนะ สำหรับโล่สีม่วงของจักรพรรดิเด็ก กับโล่สีฟ้าของปู่บอมนะ คือเทียบชั้นกันไปได้นะโอเคก็ ข้ามไปเลยนะเราชนะนะแบบขาดลอยนะเพราะฝั่งนั้นตีเราไม่เข้าอยู่แล้วนะ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวขอตัวไปปั้นทีมต่อกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ค่าพลังก็ จาก160ก็ขึ้นมา เป็น145ก็ เดี๋ยวไปปั้นต่อก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากไลค์กดแชร์กดติดตามนะ